สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ ปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุข และรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ วันนี้ผมนำเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมี วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อทองแดงมาขยายด้วยกล้องพัน เอ็กซ์ ให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับ ว่าเนื้อหาของพระหล่อโบราณ เนื้อทองแดง เมื่อขยายด้วยกล้องพัน เอ็กซ์ สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็น คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แบบนี้นะครับ นี่แหละคือความสำคัญในการเรียนรู้เนื้อหาการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากการที่เพื่อนๆลองหาเหรียญทองแดงต่างๆนะครับ มาทำการขยายด้วยกล้องพัน เอ็กซ์ แล้วก็เทียบเนื้อกัน วางเทียบเทียบเทียบกันไปนะครับ แล้วดูว่าความเก่าเนี่ยมันปลอมกันได้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ถ้ามีคนบอกว่า โอ้ย พระอย่างเงี้ยเก๊กระจอกปลอมง่าย เพื่อนๆก็ต้องเอามาขยายนะครับ คืออย่าไปฟังอย่างเดียว แนวทางการศึกษาเนี่ยมันไม่มีข้อจำกัดใดๆนะครับ ศึกษาแบบไหนสะสมอย่างนั้น ผมเองศึกษาจากการขยายเนื้อพระเป็นหลัก ดังนั้น พระที่ผมจะเก็บนะครับ จะต้องเป็นพระที่มีเนื้อหาความเก่าเป็นหลัก เพื่อนๆครับ เพื่อนๆดูกายภาพการเปลี่ยนแปลง นี่คือลักษณะของเนื้อหาที่มีอายุเกิน หกเจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เพราะอะไรล่ะครับ เพราะกายภาพเขาจะบ่งบอกถึงสนิมที่เกิดนะครับ มันมีการเกิดของแคลไซต์นะ อ่า เพราะอะไร เพราะว่าโลหะในยุคเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ย มันเป็นโลหะที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ เมื่อไม่บริสุทธิ์นั้นโลหะที่ได้มาจากธรรมชาติและนำมาหล่อ มันจึงมีความสกปรก ไอ้ความสกปรกนี่แหละ มันจะทำให้เราเห็นถึงปรากฏการณ์เช่นที่ปรากฏอยู่ ใช่ไหมครับ คุณเห็นไหมว่าไอ้คราบที่มันเกาะติดอยู่บนพื้นผิว ถ้าเราใช้ สิบ เอ็กซ์ สามสิบ เอ็กซ์ หกสิบ เอ็กซ์ มันจะไม่เห็นนะแล้วทีนี้ ใครล่ะครับจะหลอกเพื่อนๆได้ อย่าลืมนะครับว่าการขยายเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาเนื้อโลหะพื้นฐานเนี่ยมาวางไว้แล้วก็ส่องพิจารณาเปรียบเทียบเปรียบเทียบไป สำหรับเพื่อนบางคนบอกว่าโอ้ย ดูด้วยตาเปล่าก็ได้เห็นไหมนี่พิมพ์อย่างนี้ตำหนิอย่างนี้ คืออย่างหนึ่งเลยนะครับด้วยความที่ว่าการสร้างงานแต่ละชิ้นเนี่ยในยุคโบราณเนี่ยเขาสร้างแบบ handmade น่ะนะ และโดยเฉพาะ คนสร้างเนี่ยช่างที่สร้างเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นโรงงานดังนั้น การต่อเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเห็นถึงความแตกต่าง เพื่อนๆลองดูนะว่า พระที่เพื่อนมีที่บ้านน่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเก่าแค่นี้หรือว่ามากกว่านี้ไหม นี่แหละเอาไว้เทียบนะ คือผมไม่ได้มาชี้แนะว่า อันไหนแท้อันไหนเก๊แต่ผมจะให้เพื่อนๆพิจารณาและคิดวิเคราะห์ด้วยด้วยตัวเองนะครับ นี่คือการเรียนรู้ที่เราต้องใช้กล้องพัน เอ็กซ์ ผมกำลังจะขยายด้วยการเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆดูว่าเนื้อทองแดง ร้อยปี ลักษณะการหล่อ เห็นไหมพอเราดึงเนื้อลงไปลึกๆถึงพันเท่าเนี่ยนะเพื่อนๆจะเห็นว่า ร่องรอยของ ผิวพระนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงการเกิดของ แคลไซต์ ปกคลุมขึ้นหนาอันนี้จะมีอยู่ในพระโลหะหลายๆชนิดทุกชนิดเลยครับเพื่อนๆลองส่องดูพระของหลวงพ่อเงินบางคลานมันก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละถ้ามันเก่าจริงนะครับ เอาง่ายๆนะครับลองหาเหรียญในสมัยรัชกาลที่ห้าทองแดงนะครับมาลองขยายเพื่อเทียบเนื้อดูแล้วเพื่อนๆจะได้พบกับความจริงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ สนใจสั่งกล้อง พัน เอ็กซ์ คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะ